เมียน้อ
โอ้โห
ย
เอาแล้ว เอาเออโดน
ป่านนี้คง
อุ้ยอุ้ย
คอย
เป็นไงเป็นไง
เหงาหงอยใจลอยคอยหา
แหมเสียงหวานเชียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาใจเย็นจัด
โอ้ไปไหนจะที่มาไปเอาปืนมั้งนะ ตายโดนไม่ใช่น้อยไอ้มีเมียน้อยเนี่ยคืนนี้มึงโดน
เฮ้ย
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี
โอ้โห มีแต่เพลงหวานๆทั้งนั้น
่ ห่างกัน
ดูสิ ไปไหนวะ
อย่างนี้ น้องคิดถึงพี
เรื่องแบบนี้ร้องไม่ได้นะ
่ บ้างไหม
สงสัยมันจะร้องอยู่กับอีนางเฉลย
อยู่ไหน
ไอ้ศักดาเข้าห้องน้ำรถห้องน้ำไปแล้วมั้งน่ะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา
โผล่หน้ามาใจเย็น
สักดา
สัญญาที่ให้
นี่นี่เมื่อไหร่จะมาสักทีไปซ่อนตัวก่อนรอให้มันออกมาก่อนแล้วค่อยจัดการทีเดียวเลย
ว่าตัวห่างไกล หัวใจ ชิด กัน คิดถึงพี่กอดน้องนอนก็ได้
แหมยังไม่รู้ตัว
นะ
ไอ้ห่าหึงจริงเว้ย
อยู่ไหน
กระเบื้องปลิวว่อนแกเว้ย
โอ้ ย
โอ้ไอ้สักดาเฉียวไปนิดเดียวป่าแม่งไปทวีปเลย
ผมเป็นหัวหัวหน้าผมหลบทันครับ
เอ๊ะมึงต้องรับทันดิ
ยังติดตราตึงซึ้งใจอยู่เสมอยังเฝ้าละเมอเพ้อครวญห่วงอาวรณ์ยังมั่นต่อใจให้เธอไม่ไกลพ้น ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
หิวน้ำก็ไม่บอก กูว่าทวีปว่าฝีมืออย่างนะ
ชื่อใจ
อยากอยู่ห่างไกลล้วน คิดคะเน
เฮ้ยน้ำหมดยังวะ
เป็นหมื่น หรือว่าเธอจะชื่น
กูเป็นนักตะกร้อเก่า
เดี๋ยว
อะไร
ตอนนี้
เฮ้ย
ไหน
ไอ้ศักดา
มึงมึงอะไม่แม่นกูดีกว่า
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องนี่มึงยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
เฮ้ย
ศักดา
เฮ้ยมึงมาไงกันเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยบอกทวีปพอเหอะเขาอยากเล่นมั้ง
คิดถึงไงคิดถึงเลยมาหา
เออ เออ
มึงนี่มาไม่บอกไม่กล่าวกูเลยนะเว้ยเพื่อน
ก็มาก็มึงบอกว่ามีต้นมะขาม
เออ
ใช่
มีต้นมะขามสองต้น
มี
เออ
แล้วเมียมึงอ่ะชอบฆ่าเป็ดตัวเมียกูก็เลยมาจะมากินเป็ด
เฮ้ย
มึงจะมากินเป็ดบ้านกู
เออ
โถ่เอ้ยเสียใจด้วยวันนี้กูไม่ได้ซื้อเป็ดมา
อ้าวมึงซื้ออะไรมา
กูซื้อหมูมา
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
นี่ไอ้ดีดูนี่กินดูเลี้ยงนี่ดูผงนี่
เฮ้ยกูบอกแล้วว่าบ้านกูนี่ไม่ต้องห่วง
ไอ้ ศักดา
อะไรวะ
ตอนมึงซื้อเป็ดอ่ะเป็ดมันมีรังไข่ แล้วมึงซื้อหมู หมูมีไข่หรือเปล่าวะ
มี
อ้าวเดี๋ยวเมียมันก็หึงหรอก
ทำไม
หมูอ้าวเป็ด หมูมีไข่ตัวผู้ดีวะ
ไอ้หน้าเหี้ยเฮ้ยศักดา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ซื้ออะไรฝากเมียเพื่อนวาเลนไทน์อะ
ซื้อผ้าถุงผ้าถุงมา
ผ้าถุง
ฮะ
ผ้าถุงต่างประเทศ
ศักดา
เออ
ผ้าถุงยังไงต่างประเทศ
ก็นี่แหละต่างประเทศ
โอ้ย ศักดา
อะไรวะ
มึงดูดบุหรี่หรือเปล่า
ทำไม
ไม่รู้มาหน้าบ้านมึงบุหรี่สี่ห้าตัวเลย
บุหรี่ที่ไหนใครดูดแล้วไม่มีใครดูดกูเพิ่งจะมาเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้มึงใส่รองเท้าคอมแบทเปล่า
เออ
ไม่ได้ใส่ปกติกูใส่
คอมแบทเงาเงาเงาอะนะ
กูไม่เคยใส่รองเท้าคอมแบทกูใส่รองเท้าแตะอย่างเดียว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาจะมาอีกปะเนี่ย
ข้างบ้านกูมีอะไรเปล่าวะ
ไม่รู้
มึงอย่าพูดไปอย่าพูดไป
ทำไมวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมันรู้ผัวเมียจะทะเลาะกัน
อะไรเนี่ยมึงมึงอะไรเนี่ยมึงมึงบอกมามีอะไรมีบุหรงบุหรี่รองเท้าคอมแบทอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไม่รู้
แล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มึงกลับมาบ้านแล้วใช่ไหมแล้วมึงไปไหน
ยังกูเพิ่งจะมากูเพิ่งจะมากูไปตลาดมา
เอาไม่ใช่มึงหรอกเหรอ
เอ้า
อ้าวอะไรวะเฮ้ยมึงพูดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนนี่
นี่ มึงคุยกับกูก่อน หมายความว่าไงพูดอะไรเนี่ย
นี่เพื่อนไม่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 กลัวจะจะว่าอย่างงู้นอย่างงี้นะเพื่อนนะชาวบ้านนะเขา เมียมีมีชู้ชาวบ้านต้องรู้ก่อนเผื่อนะเพื่อนนะ
ก่อนผัว
เออมึงฟังให้ดีมึงจะมาเชื่อพวกกูนะ
เฮ้ย ไอ้สิทธา มึงพูดอย่างนี้เข้าเขาด้วยเนี่ย
เมียมีชู้มึงเปล่า
กูไม่ได้กลับบ้านมาตั้งนาน
จริง
พอกลับมามีก้นบุหรี่
เออ
เออ
มีรองเท้ามีเบียร์อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ถูก
มันน่าจะเข้าเขาอีกพรนะ
ไอ้สักดา
นี่มีเสื้อเสื้อ
งั้นไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็ไม่ใช่มึงที่มันนุ่งสโลงตัวเดียว
มีคนนุ่งสลองตัวเดียวด้วย
ถูก
ใช่และมีเสื้อช่างดำๆแขวนอยู่สองสามตัวเพื่อน
กูไม่นึกเลยว่า
มึงนี่เสพข่าวเหลือเกิน
กูแค่จากไปไม่กี่เดือน
ช่างเอในตำนาน
กลับมาเมียกูจะมีชู้
ไอ้มึงอย่าเชื่อพวกกูนะเพื่อนนะ
ไอ้เพื่อน
ฟังหูไว้หู
ถ้ามึงพูดแบบนี้มึงเข้าเขาเดี๋ยวมึงคอยดูนะ
ทำไมวะ
อย่านะเพื่อน
วันนี้นะ กูศักดา
กูตั้ง
จะโชว์ความเป็นชายชาตรี
โอ้โห
ยังไงวะ
กูจะเตะเมียอวดเพื่อนให้ดู
เฮ้ย
เอาเราไว้
ห้ามมันถือว่าเพื่อน
มึงคอยดูนะ
ไอ้สัก
อย่า
และยิ่งเมียกูเนี่ยกูพูดคำเดียวเดี๋ยวเจอกันรู้เรื่อง
เฮ้ยอย่าไปห้าม
เพื่อนใจเย็นเฮ้ย
ไอ้ศักดามันพูดจริงทำจริงอย่าไปห้ามมัน อย่าไปห้าม
ไอ้จักร
เป่าหู ขันไม้ขันมือ
ให้มีการทะเลาะกัน
เมียมันพูดคำเดียวมึงไปดู
โอ้โหเมียมึงลอยหน้ามาเป็นลำตัดเลยนะไง
จิ้งหรีด
เฮ้ยเฮ้ยเอา
หาจิ้งหรีดจิ้งหรีดนี่หึงเหมือนทวีปเปรี้ย
สุดยอด
นั่นไงขยึกขยึก
สุดยอดสุดยอดโอ้ยเพื่อนกู
มึงดูมึงดู
ตีกันชิบหายเลยแกดู
มึงดู ดู
เออเดี๋ยวกูดูกูดูกูดู
ชอบใจว่า
กูไม่เอาไว้แน่มึงจำไว้
กูดู
กูกูว่าเมียมันสลบมึงบอกความจริงมันไปดีกว่ามั้ง
เออ
โอ้สงสาร
เอาแล้ว
ท่าน
ว้าวโอ้โหยิงโอ้โห
จิ้งหรีดยิงเลยเหรอ
ยิง ยิงไม่พอทิ้งหลักฐาน
ไม่หัก
พี่กุ้งไม่รอดจะถอดสร้อย
คนตี
นะ ไอ้
ไอ้นี่กูช็อต
ชกสาวเวน
โอ้โหยิง ทำไงทำเขาไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่เขาดูหนังจีนมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
กระเด็นกระโดดที่มัน
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูบอกแล้วหัวหน้าบ้า
เอาลูกปืนออกได้ด้วย
เฮ้ย กระสุนที่ไหนแล้วเม็ดพุทรา
เหรอ
ว่าไง ว่าไง
ฉัน
ว้าวอุ้ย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 
โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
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 เฮ้ยเฮ้ยเบาเว้ยเบาเบาไอ้สตาเบาโอ้ยตีเมียปุกปักปุกปักเลย
ได้จันเดียวจริงๆแก
นี่ โอ้ เธอจะเบาสตาเบาเบาสตาไอ้สตาเบามึงหน่อยเดี๋ยวเมียมึงตายเบาหน่อยไอ้สตา
เอาเลย
ทำไมไม่พูด พูดมาอยากจะพูดอะไร อีผู้หญิงสวยๆอยู่ที่ไหนพูดมา
คือ
เถียงเถียง
โอ้โห มันพยาค่ะเอ้ย
กูว่าแล้วจิ้งหรีดทำไมไม่กลัวใครเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยนี่เอง
ใช่ที่ไหน กูบอกแล้วตรุษจีนให้ไหว้เจ้าที่
เถียงเหรอ
เจ้าที่ทวงของหรือเปล่า
เถียง อยากพูดอะไรไหมเหลามา
เล่า
เรา
เล่ามา
เอาไม้เหมยตีไม้ดับหมด
ทำไม
มือไม้สั่นมือไม้
เลย
ทำไม
สั่น
โอ้ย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 
ทำไม
เดี๋ยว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 
ทำไม ทำไม
เดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยว ใครไปว่าอะไรแม่แล้ว
ใครไปว่าอะไรแม่เลย
ฉันถามคำเดียวอีผู้หญิงที่จะมาอยู่บ้านฉันที่จะมากั้นห้องกั้นห้องอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห
บอกมาสิ
ใครพูดใครพูดละแม่
เถียงเหรอเถียงเถียงเถียง
เรียกแม่ทุกคำเลย
เมื่อกี้คุยแล้วดิบดี
เออ
ใครก็ไปฟ้องแม่ละหือ
ไปถามพวกเพื่อนๆเธอดู มาถึงขอกั้นห้องแปดห้องใช่ไหม
แปดห้อง
บอกคนแก่เนี่ยไปในเมือง
สาวๆสิบเจ็ดสิบแปด
ผู้หญิง นี่ตึงๆออกตึงๆเอาไว้
เออ
พี่ร้องร้องเสียงเป็นคลีเลย
พี่คือคือ
เอาเอาเอา
พี่
หยุดหยุดอย่าสะอื้น
ฮึบ
อย่าสะอื้นอึดอึดอึด
อ่า อุ้ยน่ารำคาญไว้
บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่น
กูเห็นภาพเลยนี่ถ้า
เล่นกับจันที่มา
ถ้าเขามีเมียนี่กูเห็นภาพเลย
ยังไง ยังไงว่ามา ว่ามา
จัน
ทำไมทำไม
ค่อยๆพูด
เอาเอา
ค่อยๆจาก็ได้นะแม่นะ แม่อย่าอย่าเพิ่งผีผาม
ร้องไห้เป็นเด็กเลย
เดี๋ยวพูดให้รู้เรื่องพูดให้รู้เรื่อง
แม่จ๋า จั
ทำไม
ฉัน
กระจันนะสิ
ใครบอกล่ะแม่
โน่นโน่นโน่นเพื่อนของคุณนุ่นอีสามตัวนุ่นมาถึงจะมาจัดกั้นห้องกั้นห้องที่บ้านฉันฉันไม่ยอมนะ
จันทิ
จริงๆไหมเนี่ยจริงไหม
มึงพูดไง
จริงไหม
ใครพูด
โน่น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 ไอ้สามตัวนุ่น
จะเป็นคนดีของ
ของเธอให้ได้
ไอ้สันดาน จะกล้าร้องเพลง
พวก
สร้างหัวบอล
พวกมึงไม่เป็นลูกผู้ชายสักคน
ทำไมอ่ะ
คนอะไร ไม่มี ไม่มีความรับผิดชอบ พูดอะไร เราก็ต้องยอมรับตัวเพื่อน
ไม่มีรับความรับ
ไอ้ศักดา
ก็หลีกูจะส่งเรียนรามอยู่เลย
ว่ายังไง
กูยอมรับความจริงเลย
เออ
เรื่องทั้งหมด ไอ้แป้นพูด
ไม่ได้เหี้ยกูนั่งเฉยๆเนี่ย
จัดการเลยนะ
มึงทำไมเป็นลิเกอย่างนี้ล่ะ
ศักดา
เดี๋ยวคอยดูคอยดู
เอาแยะ
วันนี้นะ
เป็นไง
กูจะเตะเพื่อนอวดเมียให้ดู
อ่าแล้วนี่จะแต่งเมียอวดเพื่อนเปลี่ยนกันแล้วพี่น้อง
สันดานมาดิดิ
ฮะ
ทั้งหมดเลยล่ะ
อะไร
ใครใครใครว่าแม่เล่า กูจำได้เลยกูอัดวิดีโอไว
ไอ้สันดานไอ้ชั่ว
้ ไม่ชัวร์
มาชกเปรี้ยง พวกมึงทำความผิดมึงรู้ตัวไหม
ทำไมอ่ะเฮ้ยกูลองใจมึง
มึงลองใจนะ
เอ้า ว่ารักกันจริงหรือเปล่า
นี่กูจะบอกอะไรให้นะผัวเมียเนี่ยถ้ารักกันหวานกันมากมันเลี่ยนเพื่อนมันต้องทะเลาะกันมากพอทะเลาะกันกูเห็นข้างบ้านกูพอทะเลาะกันนะ
ถูก เออ
มีลูกปีละคนปีละคนปีละคน อ้าวกูก็อยากให้มึงเป็นอย่างนั้นมึงยังไม่มีลูกไง
กูจะตายก่อนนะที่เนี่ย มึงจำไว้เลยพวกมึงมีความผิดเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะทำลงทำโทษพวกมึง
ทำไม
เฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์นะหยุดทำไม่ได้
มึงจะเออมึงจะทำโทษได้ยังไง